มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับก็มารอติดตาม รอชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกับ พาท่านผู้ชมมาเอาบุญนำกันนะครับ ที่วัดบุญมาวาสนะครับ ตอนนี้ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็กำลัง จัดเตรียมงานนะครับนะในงานพุทธาภิเษกนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ในวันที่ 10นะครับแล้วก็ วันที่ 12นะครับ ก็จะเป็น วันตัด หวายลูกนิมิตนะครับ พระอุโบสถนะครับหลังนี้นะครับ มาเอาบุญนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับผู้ใด อยากจะเข้ามาบวชนะครับเนาะบวชชีพราหมณ์นะครับก็เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ เข้ากรรมนะครับเนาะจัดพิธีเข้ากรรมก็มี พระที่มาร่วมในพิธีก็ ถือว่าหลายรูปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิได้ไปสัมภาษณ์พ่อ มะกทายกเพิ่นนะครับ ว่า เพิ่นจะจัดพิธีฮอดมื้อใดนะครับเนาะ ก็มารอติดตามมารอชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
เออเอาหวัดดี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 
ครับผมก็
เออเอา
เมื่อนี้ก็ เพิ่นสิจัดงานอิหยังก่อนคุณพ่อ
ผมจะจัดงานปริวาสกรรม เขาปริวาสกรรม10มื้อฮอดวันที่10ออกปริวาสกรรม เป็นฉลองโบสถ์ต่อ
ครับ อ๋อ
วันที่10ฉลองโบสถ์สวดพุทธาภิเษก
ครับ
ครับสีสอบันเทิงธรรมมา
ที่ ที่ไหนนี่ครับ
บ้านวังสมบัติวัดวังสมบัติวัดบุญมา
ครับ
วัดบุญมาวาสบ้านบางสมบัติตำบลบางทอง
วัดบุญมาวาส ครับ ครับก็คือสิเป็นงานพุทธาภิเษกแล้วก็ จบด้วยฉลองไอ้อุโบสถนะคุณพ่อเนาะ
ฉลองโบสถ์พร้อมเลย
ตัดหวายลูกนิมิต
ตัดหวายลูกนิมิตวันที่12ตัดหวายลูกนิมิต
วันที่12นี่ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ
ครับ
ฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิตนะครับวันที่12นะคุณพ่อเนาะ
ตัดหวายฝังลูกนิมิต
ครับเรามีตอนนี้มีแม่ชีมีพระมีหยังเพิ่นมาจังไดครับ
พระเพิ่นมาเข้าปริวาสอยู่นี่101ลูก
พระที่มาเข้าปริวาสเนี่ย101รูป
101รูป
อ๋อ
101รูป
101รูป
ลูกกรรมได้นี่
พระลูกกรรมแม่นบ่นี่ครับ
อาจารย์กรรม41ลูก
อาจารย์กรรม41รูปนะครับ
แม่ขาว32
แม่ขาว32นะครับ
มือเริ่มวันที่2เนาะแม่นบ่อาจารย์ วันนี้วันที่2เนาะ
เริ่มแต่วันที่1
บอมันถึงวันที่2แล้วเนาะ
ครับ
เริ่มวันที่1
ครับ
เพิ่งได้2วัน
ครับ ก็คือ ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อย
แต่ว่าพระนี่ ย่อยเข้ามาก็คือสิบ่ได้รับ
ๆครับ
แต่มาทำบุญคือซื้อก็ได้
ครับ
เพิ่นมาได้ทำบุญได้แต่ว่า เขากรรมนี่คือสิบ่รับบ่ได้อีก
ครับ
คันพระไม่ออกไม่ตุนมาทำบุญก็ได้อยู่
ครับ
พระ
ครับ ก็คือตอนนี้ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับเนาะผู้ใดอยากมาจำศีลก็มาได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับไปสิมาจำศีลหมดแม่ขาวพ่อขาวก็สิมาจำศีลก็มาได้มา
ครับ
บูชาผ้าไตรติดท่องฝังลูกนิมิตติดท่องลูกนิมิตนะ
ครับ
สิมาก็มาบูชา
ครับก็คือว่ามื้อแท้ๆนั่นคือ วันที่12นะคุณพ่อนะมื้อ
มือแล้วแล้วมื้อวันที่12
ครับมื้อแล้วนะครับ วันที่12นะครับ
วันที่12
ครับ ก็คือเป็นมื้อฝังลูกนิมิตเลยนะครับ
มื้อฝังลูกนิมิตมื้อสวดพุทธาภิเษก งานบวชพุทธาภิเษกใหญ่นั่นก็ คือวันที่10
วันที่10นี่เป็นมื้อสวดพุทธาภิเษกใหญ่
ครับคืนวันที่10
คืนวันที่10นะครับว่าง่ายๆว่าวันที่10นี่เป็นบุญใหญ่บ้านเถาะ
งานบุญใหญ่
บุญใหญ่นะครับ
ญาติธรรมทั้งหลายก็ขอฝากเลยเด้อ
ครับ
ฝากไปหาทุกๆสายละสายญาติธรรม
ครับ
อำเภอ กุมภาวา อำเภอประจักษ์
ครับ
อำเภอ เฝ้าไร่อำเภอโซ่พิสัยก็
ครับ
ก็ฝาก
ก็คือทั่วทิศสารทิศนะครับเนาะบ่ว่าที่
ให้มา
ตั้งที่บ่ได้เอ่ยนามเนาะ
บ่ได้เอ่ยนะ
เพราะว่าสิเป็นอุดรธานีหนองคาย
ครับเป็นภาพรวมเลย
ละแวกใกล้เคียงนะครับเนาะ
ครับเป็น
ทั่วประเทศมาได้นำกันนะครับ
มาได้ ทำบุญ
มาทำบุญนำกันนะครับ ที่วัดบุญมาวาสนะครับเนาะ
วัดบุญมาวาส
นี่นะครับ
บ้านบางสมบัติตำบลบางทองอำเภอบ้านดุง
ครับ ครับผมขอขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะ
สวัสดี
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ